สวัสดีครับวันนี้พบกับ PJ Family นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงลูกมัลเบอรี่นะครับหรือลูกหม่อน ซึ่งเป็นผลไม้รสหวานมีลูกเอ่อเป็นลูกเล็กๆนะครับสีแดงแต่ถ้าแก่จัดออกเป็นสีดำเลยนะครับ ที่เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร ทั้งยังเชื่อกันว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ จึงเป็นที่นิยมในการบริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ มัลเบอรี่นะครับยังอุดมไปด้วยวิตามินซีธาตุเหล็ก วิตามิน เค หนึ่ง วิตามิน อี และโพแทสเซียม รวมถึงสารแอนโทไซยานินด้วยนะครับ คุณประโยชน์ของมัลเบอรี่ที่มีต่อสุขภาพนะครับ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด คุณสมบัติอันเป็นที่นิยมของมัลเบอรี่ข้อนี้นะครับ ผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัยหนึ่งศึกษาประสิทธิภาพในการลดระดับน้ำตาลในเลือดของชามัลเบอรี่กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ช่วยรักษาโรคเบาหวานชนิดที่ไม่พึ่งพาอินซูลิน หรือเบาหวานได้นะครับ คุณประโยชน์ของมัลเบอรี่ข้อต่อไปนะครับ ก็คือช่วยลดระดับไขมันในเลือดสำหรับผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง การรับประทานมัลเบอรี่จึงน่าจะเป็นอีกวิธีเลือกหนึ่ง ที่ช่วย ลดระดับไขมันในเลือด และภาวะแทรกซ้อนจากไขมันในเลือดสูงได้นะครับ ประโยชน์ของมัลเบอรี่ข้อต่อไปนะครับ ก็คือช่วยป้องกันมะเร็ง การแพทย์แผนจีนใช้มัลเบอรี่เป็นสมุนไพรต้านมะเร็งมาช้านาน การทดลองในห้องปฏิบัติการชิ้นหนึ่งที่ใช้สารสกัดจากเปลือกต้นมัลเบอรี่หยดลงบนเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ของคน แสดงให้เห็นว่าสารดังกล่าวมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและยับยั้งมะเร็งได้นะครับ ครับคุณประโยชน์ของมัลเบอรี่นะครับที่มีต่อการบำรุงความจำนะครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั้น ขึ้นชื่อเรื่องการช่วยบำรุงและการป้องกันการเสื่อมถอยของความจำเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งมัลเบอรี่ก็มักจะถูกกล่าวถึงคุณประโยชน์ในด้านนี้ด้วยนะครับ ทางวิทยาศาสตร์นะครับได้ใช้หนูเป็นตัวทดลอง โดยทำให้เส้นเลือดในสมองบริเวณส่วนกลางอุดตันนะครับ หลังจากนั้นให้หนูกินสารสกัดจากมัลเบอรี่ สอง กรัม สิบ กรัม และ ห้าสิบ กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เป็นเวลา เจ็ด วัน และหลังจากนั้นอีก ยี่สิบเอ็ด วัน ผลปรากฏว่าหนูที่ได้รับสารมัลเบอรี่มีประสิทธิภาพในการทำงานของสมองดีขึ้นนะครับ ที่เป็นเช่นนี้แสดงว่ามัลเบอรี่ช่วยปกป้องเซลล์ประสาทจากการถูกทำลาย ให้กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ข้อควรระวังในการรับประทาน แม้นมัลเบอรี่จะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเพียงใดก็ตามนะครับ แต่ก็ต้องรับประทานอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะใครที่มีอาการแพ้มัลเบอรี่ ยิ่งไม่ควรรับประทานโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้กำเริบหนักขึ้นได้นะครับ ส่วนผู้ป่วยเบาหวานแนะนำให้รับประทานแต่เพียงพอดีนะครับ เนื่องจากมัลเบอรี่มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ หากเรารับประทานมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลง จนเกิดอันตรายต่อร่างกายตามมา ดังนั้นจึงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนรับประทานจะดีที่สุดนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อให้กับคนรู้จัก จะได้รู้ประโยชน์ของมัลเบอรี่ พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ